โอ้แต่ไม่มี content ในลิฟต์เลยนะเอาดิ
อะไรนะคะ อันนี้พนักงานหนึ่งคนผู้อาวุโสสุด อันนี้เล็กสุด อันนี้รองลงมา
โอ้ย
อันนี้สาวสุด
ลิฟต์ติดลิฟต์ติด เมื่อ content เมื่อเราติดลิฟต์ตอนเรารีวิว ได้นะ
ไม่มีหรอก
สวัสดีค่ะอยู่ร้านบุญมาคองนะคะ ตอนนี้เสลิกงานแล้วค่ะเมื่อมึงสาวๆไปพากันเห็นอย่างกันค่ะ หน้าที่ของสาวๆคือแยกย้ายกันไปคนละตึกนะคะมันมีอยู่สามตึกค่ะทำหน้าที่ปิดหน้าต่างนะคะ เมื่อสักครู่นี้สะพานข้ามตึกนะคะ เสริมต่อระหว่างตึกสองตึกสามนะคะ นี่คือหน้าต่างกระจกนะคะที่เจ้าสาวบุญมาคองต้องทำหน้าที่เสมอค่ะ ในการเปิดปิดเสมอนะคะปิดชั้นห้าแล้วก็ลงไปชั้นสี่ค่ะ จะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์เพิ่นหลายหลายนะคะน้องหญิงค่ะมาถ่ายคอนทง content ปิดหน้าต่างของพี่สาวค่ะ แล้วก็มึงเฟอร์นิเจอร์เพิ่นไปนำค่ะ อันนี้ตึกอาคารสามค่ะจะเป็นออฟฟิศทั้งหมดนะคะ จัดโชว์วางโชว์ให้ลูกค้าดูอันนี้ก็สวยนะคะ เป็นตู้อเนกประสงค์ค่ะ เป็นกระจกร่อนแก้วนะคะ สีดำและก็สีขาวค่ะหน้าบ้านเป็น soft close ค่ะน้องหญิงแนะนำตู้เตียก็มีแล้วจ้ะเด้อรีบขนของเพิ่นก็มีทุกอาคารนะคะน้องหญิงลงมาชั้นสามแล้วค่ะ ชั้นสามอาคารสามเพิ่นก็จะเป็นพวกตู้เล็กและก็โต๊ะทำงานนะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้ตู้ตัวนี้ก็สวยนะคะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ สวยงามทีเดียวนะบาน soft close ค่ะกระจกกระจกเงาแล้วก็กระจกร่อนแก้วนะคะ หลังจากนั้นลงมาชั้นสองค่ะลงมาเรื่อยๆนะคะพี่สาวไปติดประตูไว้บะค่ะพวกนี้จะเป็นพวกโต๊ะบาร์กับอีบาร์นะคะ แล้วก็เป็นพวกชุดครัวโต๊ะนั่งอาหารนะคะน้องหญิงก็เลยถ่ายวิดีโอให้มึงค่ะเพราะว่าเดินสาลายค่ะเดี๋ยววิดีโอยาวไปค่ะ อาคารสามนี่เพิ่นจะเป็นโมชัดเจนนะคะหันลูกค้าเดี๋ยวเมืองอีหยังปะกะพาไปเมืองอยู่สันนั้นสันนี่ค่ะ ใส่เวลาปิดหน้าต่างประมาณ สิบห้า นาทีเองรวดเร็วทันใจอีหลีค่ะอย่างไวค่ะพนักงานเพิ่นอันนี้สะพานเสื่อมต่อนะคะ อาคาร สาม อาคาร สอง นะคะ หลังจากปิดหน้าต่างเรียบร้อยแล้วก็ปิดประตูพร้อมนะคะน้องหญิงก็ฟ้าวแลนไปเข้าอาคารสองนะคะ เดี๋ยวกลับบอทันค่ะลงไปบอทันนะคะพี่พีเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นค่ะมันเฮ็ดเสมอเพิ่นก็ของแคล่วนะคะ หลังจากนั้นฝั่งนี้อีกเพิ่นก็ปิดคือกันค่ะ แต่ว่าแยกกันปิดนะคะ มีหลายฝั่งค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงปิดเรียบร้อยแล้วน้องหญิงก็กลับก่อนนะคะ โอเคค่ะ มามึงบรรยากาศการปิดประตูหน้าต่างของสาวๆร้านบุญมาคองค่ะไปละค่ะเจอกันคลิป